พอวันเรากลับมาแล้วนะก็เออกลับมาวัดปกติอะไรปกตินะตัวหลวงพี่ภูหลวงพี่ภูเจ้าวาดนะภูริวัฒน์ท่าน ก็ปกตินะก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ใช้ชีวิตปกติของท่านนั่นแหละนะครับ ก็มานั่งรับโยมอะไรปกตินั่นนะพอส่งโยมกลับบ้านหมดเท่านั้นแหละนะครับโยมลงวัดหมดเท่านั้นแหละ ก็เออก็มานั่งเราอยู่ๆอาการก็ออก ก็ออกมา ก็เสร็จแล้วก็มาเนี่ยนอนอยู่ข้างสเตจตรงนั้นเนี่ยนอนบิดโอ้ยว่าเป็นอะไร
ครั้งแรกอาการแกเป็นยังไงครั้งแรก
อืมต้องบอกเป็นอะไรบอกโอ้มันปวดท้องนะปวดท้องบิดบิดยังไง นะปวดท้องบิดนะบิดยังไงมันเหมือนก็แล้วเราก็ลมมันเหมือนก็ลมมันตีนะเราก็ขวนขวนขวายหายาให้เบื้องต้นก่อนนะ ทั้งยาธาตุน้ำแดงมั่งอะไรมั่งก็ประเคประทังประเดประดังให้ท่านไปก่อนแต่อย่างแรกที่ให้ก็คือยาแก้ปวดนะอย่างแรกที่ให้ก็คือยาแก้ปวดแต่มันก็ยังไม่บรรเทาเท่าไหร่เราก็หาสาเหตุนะก็ว่าเป็นไรเบื้องแรกหลวงพี่เห็นก็เอาตายแล้วไส้ติ่งแตกหรือเปล่าเนี่ยมันถึงเจ็บขนาดนี้นะก็สันนิษฐานไปต่างๆนานา นะครับก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะอยู่หนึ่งคืนนะครับเพราะว่าอาการนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าเออมันจะมันมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเราก็ยังไม่รู้อะไรมากมายแล้วถามผู้ป่วยเองนะตัวหลวงพี่ภูท่านเองท่านก็บอกเออก็เอาไปเลยพอทนนะพอทนนะพอทนนะพอทนของท่านนี่คือหลวงพี่พยุงปีกเข้าห้องน้ำแล้วนี่พอทน พอทน พอทนนี่คือพยุงปีกเข้าห้องน้ำแล้วนะ เข้าห้องน้ำที่พยุงปีกแล้วประคองเนี่ยจะนอนยีหลวงพี่ต้องประคองอ่ะประคองแล้วก็ค่อยๆผ่อนหย่อนลงลงหมอนอ่ะเพราะว่ามันเกร็งมันปวดมากขนาดนั้นนะยังพอทนอีกนะก็บอกเออเอาไม่เป็นไร ก็ที่จริงหลวงพี่ก็ตั้งใจล่ำๆก็จะเรียก ambulance ตั้งแต่ตอนห้าทุ่มละเพราะว่ามันก็เจ็บมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มเนาะหนึ่งทุ่มสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เออยังเป็นเป็นหายหายมาเป็นพักๆเป็นหายมาเป็นพักๆเออก็บอกเอ้าไม่เป็นไรพอทนอย่างนั้นก็ก็เลยอดหลับอดนอนกันไปก็หนึ่งคืนนะท่านก็นอนคลางงๆอาจจะเข้าห้องน้ำทีหลวงพี่ก็สะดุ้งตื่นพยุงเข้าห้องน้ำก็ดูแลกันทั้งคืนนะก็ดูแลทั้งคืนพอเช้ามาก็เลยเออไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องไป ก็เลยอ่ะงั้นก็ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง ก็เรียกลงไปลงไปแล้วก็นั่งรถไปส่งที่โรงพยาบาลไอ้สตีเฟนหรืออะไรเนี่ยหลวงพี่จำไม่ได้เป็นโรงพยาบาลเอกชน
ที่ซาตา
อ่าก็ไป
อะไร
มันเป็น
ซาเกาะ
อ่าไปส่งตัวนี้เสร็จปุ๊บก็โอเคเขาก็เขาก็แอดตรวจได้เลยก็แอดตรวจได้เลยนะครับก็ อ่าตรวจแล้วในเบื้องต้นนะตรวจแล้วในเบื้องต้นก็ยังวินิจฉัยไม่ได้เออก็หมอก็ตรวจในวินิจฉัยวินิจฉัยไม่ได้จนกระทั่งพอให้หมอใหญ่เจ้าของไข้เองอ่ะตอนแรกเนี่ยเข้าห้องตรวจอัลตราซาวด์นะก็ดูบริเวณที่ที่คิดว่าปวดอ่ะก็อัลตราซาวด์ดูพยาบาลอะไรก็วินิจฉัยไม่ได้เขาเห็นก็ดูมันก็ปกติก็ไม่มีอะไรในนี้ก็เลยอ่ะงั้นก็อีกครั้งหนึ่งก็เรียกหมอใหญ่มาหมอใหญ่มาก็มาดูให้ ดูให้ปุ๊บหมอใหญ่ก็อ๋อก็ตรงนี้อ่ารักษาไม่ได้ ก็คงต้องส่งเดี๋ยวเราจะทำตัวอ่าทำหนังสือส่งไปไปโรงพยาบาลใหญ่ก็คืออลิซาเบธนี่แหละนะอลิซาเบธควีนอลิซาเบธเนี่ย
อลิซาเบธ
ก็ไป ก็ อ่าแล้วก็พอทำหนังสือส่งปุ๊บเนี่ยโอเคมันก็ง่ายขึ้นแล้วในการที่ว่าโอเคอย่างน้อยเรามีเรื่องมีราวก็ส่งเข้าไปเขาก็พอไปถึงตัวอลิซาเบธเขาก็ admit ให้เลยนะครับก็เหมือนกันรัดคิวให้รัดคิวให้อะไรให้ก็ตรวจอยู่เวลานานเหมือนกันแล้วก็เวลาตรวจเนี่ยก็คือตรวจละเอียดเหมือนกันครับก็เหมือนกับว่าเขาก็ต้องวินิจฉัยอีกรอบนึงว่ามันเป็นอะไร ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เออจนกระทั่งเมื่อวานจนกระทั่งประมาณหกโมงครึ่ง คุณหมอเองก็เลยเข้ามาถามตัวหลวงพี่ท่านท่านว่าเออถ้าอย่างนี้อาจจะทำ ซี ที ไหมอะไรเงี้ยท่านก็เลยมาอ่าหลวงพี่ตอนนั้นมือยังขยับได้อยู่ ซี ที มันคืออะไรก็บอกเออทำไปเถอะมันจะได้รู้รายละเอียด <laughs> ก็บอก ก็บอก ซี ที คือมันการสแกนแล้วมันก็จะรู้ทั้งตัวอ่าก็บอกว่าทำไปเถอะจะได้รู้ละเอียดก็โอเคก็ไปทำพอทำปุ๊บก็ทีนี้หมอก็เลยวินิจฉัยได้ว่าเออเป็นลำไส้ทะลุปุ๊บอ่ะทีนี้ก็เลยเป็นเคสด่วนแล้ว ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตถ้านี่ไปอ่านไปเรื่อยๆอาจจะมีติดเชื้อหมอก็เลยลงความเห็นให้ผ่าตัดคืนนี้เลยนะครับฉะนั้นก็ดำเนินการดำเนินเรื่องนะครับก็ดีเป็นบุญของท่านนะเออนะมุยมุยก็รู้จักคนข้างในในการที่จัดคิวให้ก็เลยได้คิวพิเศษแล้วก็ได้ผ่าตัดตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งอ่ะสี่ทุ่มก็ถือว่าเร็วก็ถือว่าเร็วนะครับนะแล้วปกติการผ่าตัดเนี่ยจะตื่นทีก็นวดประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงอ่ะแต่นี้ท่านใช้เวลาแค่หกชั่วโมงท่านก็ฟื้นมาไลน์หาหลวงพี่ละ นะก็ถือว่าฟื้นเร็วนะ ดังนั้นก็หายห่วงนะหายห่วงได้แล้วนะครับที่เหลือก็เออ หายห่วงได้แล้วเดี๋ยวท่านซ่อมมาแข็งแรงนะโวยวายได้เต็มวัดแล้วทีนี้นะครับ <laughs> นะก็นะก็ไม่ต้องห่วงท่านนะครับก็ถือว่าเออปลดอ่าปลดเคราะห์หมดเคราะห์ไปแล้วนะครับช่วงหนึ่งก็คือถึงหมอโดยตรงแล้วนะครับคืออาการตอนนี้มันก็ไม่ได้บ่งบอกก็ไม่ได้ไม่ได้ส่อว่าจะเป็นอะไรพอดูถือพฤติกรรมของท่านก็อยู่ปกตินะก็ฉันอะไรแต่หรือว่ามันอาจจะเป็นอาการสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้เกิด
แต่คุณหมอบอกฉันท้ายบอกว่ามันไม่มีอาการบอกกินของแข็งไปทำให้ลำไส้ทะลุกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะหลวงพี่
อืม
หมอบอกว่าไม่ได้เป็นอักเสบไม่ได้เป็นกระเพาะอักเสบไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่กินของแข็งลงไปแล้วไป
อืม อ๋อ
ไปแทงกระเพาะอันนี้หมอพูด
อ๋อ อืม
ค่ะ
ก็แสดงว่านะมันมีบางอย่างนะซึ่งมีบางอย่างบางอย่างที่ว่าอาจจะเป็นกระดูกไก่มั่งก็ไม่เป็นไรครับมันถือว่ามันเป็นช่วงของเออของกรรมที่มันจะส่งผลนะนะ
ใช่
อะไรนิดอะไรหน่อยมันก็นั่นได้บางคนในเข็มไปอยู่ในท้องมันยังไม่เห็นทะลุเลยนะครับมันก็ถึงก็ยังว่านะครับมันเป็นถึงช่วงช่วงวิบากช่วงแรกที่มันพร้อมจะส่งผลดังนั้นตัวเราเองนะตัวเราเองก็เออ ต้องให้ ต้องหมั่นตรวจตราแล้วก็ตรวจเช็คร่างกายแล้วก็จะเช็คดูว่าเออเราเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อย่าฝืนนะอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนตัวหลวงพี่เองก็ไปตรวจนะไปรีฟอร์มมาแล้วครั้งหนึ่งนะ <laughs> ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วก่อนหลวงพี่ปูดังนั้นท่านนี่อะไรบอกเออนี่แหละอาการเหมือนกันเคยโดนมาแล้วหมดแล้ว <laughs> ก็พอพอแนะนำในเบื้องต้นนะอาการก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดเป็นยังไงอะไรแต่ของท่านคงไม่ไม่หนักเหมือนของหลวงพี่เพราะน่าจะเป็นวางยาแล้วก็ถึงได้ฟื้นเร็วนะครับถึงได้ฟื้นเร็วฉะนั้นก็รอฟื้นตัวต้องดูว่า แผลที่ผ่าตัดนั้นนะอาจจะใหญ่หรือว่านั่นแค่ไหนแต่คงไม่ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้อาจจะใช้นิดเดียวเจาะแล้วก็ใช้เครื่องมือไอ้เป็นเครื่องมือตัวสโคปอะไรเขาเขาผ่าตัดมันก็จะเร็วขึ้นหน่อย การเป็นแผลก็จะไม่นานนะก็จะไม่นานก็น่าจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะ ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะเขาคงกลับมาพักฟื้นที่วัดได้แล้วนะครับพักฟื้นที่วัดได้นะครับก็อ่ะงั้นก็ลดความเป็นห่วงนะที่เหลือเราก็สร้างบารมีกันต่อนะ